น้องแอบเดินหน้าพี่หน่อยจ้ะ
เอาหมูห่อหนึ่งจ้ะ
เท่าไหร่ห้าสิบบาทนะ ยังไม่ได้
อืม
ตามตักให้ลุงกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะได้ธรรมดาครับ
<laughs> ลูกค้าบอกเอาพิเศษแต่หมูกรอบเหลือแค่ธรรมดาแล้วหมด
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะครับโอ้โห
ขายไปแล้ว สามสิบบาทจ้ะลุงเอาหน้าดูนะ
โอ้นี่สามสิบบาทนะครับสองอย่าง นี่นะ
วันนี้พี่ขออนุญาตเก็บนะ
โอ้เก็บถาดเรียบร้อยครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับข้างหลังผมนี่คือร้านกะเพรายี่สิบบาทนะครับบอกให้เลยว่าขายดีสุดๆเลยนะปกติร้านเขาจะปิดสองทุ่มแล้วเลิกขายสองทุ่มนะตั้งร้านบ่ายโมงแต่ตอนนี้ห้าโมงกว่านี้เรียกว่าเหลือกระทะสุดท้ายแล้วนะครับหมูกรอบนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเก็บบรรยากาศเอาสิ่งที่เหลือมานำไปฝากทุกคนเลยนะครับใครมีโอกาสก็อย่าลืมมานะครับที่นี่ครับตลาดประตูน้ำพระอินทร์นะครับของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็ร้านนี้ขายดีสุดๆแถวยาวเหยียดเลยนะว่าเข้าไปดูได้เลยครับคิวยาวเลยนะครับร้านนี้บอกว่าจะปิดสองทุ่มตอนนี้ ห้าโมงกว่าก็หมดแล้วนะครับ
นี่อะไรเข้ามาหาผมอ่ะนี่อะไร
ตรงนี้ก็ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับอันนี้หายไปกระทะหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
กระทะสุดท้ายเลยพี่
อ๋อกระทะสุดท้ายอันนี้ลงอะไรครับเนี่ยสุดท้ายเนี่ย
กะเพราหมูกรอบพี่สุดท้ายแล้ว
หมูกรอบสุดท้ายเลยนะ เอาไหนว่าเลิกสองทุ่มอ่ะ
วันนี้หมดก่อนแล้วก็เก็บก่อนพี่เราเราไม่ได้แบบว่าเอามาเพิ่มอะไรเงี้ยเรามาพอดี
อ๋ออ๋อแต่เริ่มกี่โมงนะ
ประมาณบ่ายโมงครับ
ประมาณบ่ายโมง
ครับได้ขายบ่ายโมงนะ
อ่าบ่าย
ได้ขายได้ขายเลยประมาณบ่าย
อ่าได้ขายบ่ายโมงใช่ไหมครับ แต่บอกว่าสองทุ่มนี่ไม่ถึงแน่นะอันนี้ฟ้ายังสว่างอยู่เลย
ไม่ถึง
อ่านี่ก็จะหมดแล้วนะครับนี่
หมูกรอบ
โอ้ยหมูกรอบขายดีเลยนะ อืม
สองค่ะ ค่ะ สองห่อห้าสิบจ้า
สามสิบครับ
ตอนนี้มาเจอหมูกรอบสุดท้ายนะครับ ไก่เกยนี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
หมดแล้วพี่
หมดเรียบร้อยแล้วนะ
หน่อมงหน่อไม้หมดแล้วครับหน่อไม้ตอนนี้
เหลือแค่นี้ อ่า
หมูกรอบหนึ่งหมูสับหนึ่งค่ะ
พี่ด้านหน้าผมนะจ๊ะยำเลยจ้ะ
นี่หมูกรอบครับ
อืม
อันนี้อะไรพี่
นี่เรามาดูอันนี้ อันนี้หน่อไม้ลงใช่ไหม
อันนี้หมูกรอบพี่
หมูกรอบ อ่ะไม่มีของให้ดูพี่บอกเลยมีกี่เมนูครับ
ครับ
มีกี่เมนูฮะ
มีกะเพราหมูครับกะเพราข้างในกะเพราหมูกรอบกะเพราทะเลกะเพราไก่กะเพราเป็ด
สี่ห้าครับ
กะเพราหน่อไม้สดครับ กะเพรากุนเชียงแล้วก็หมูกระเทียมครับ
ขายราคาเท่าไหร่ครับ
หมูกรอบยี่สิบห้าครับกะเพราหมูยี่สิบบาท
อ๋อหมู
แล้วก็กะเพราปลายี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อ หมูกรอบนี่ยี่สิบห้าบาทนี่ไม่ได้ให้น้อยนะพี่ดูเห็นเป็นตอนๆเลยว่าชิ้นเบิ่มๆกันเลย
น้องอยากเป็นหน้าพี่หน่อยจ้ะ
กรอบนะพี่ สับสับ เออเออ
เอาหมูห่อหนึ่งจ้า หมูกรอบผสมหมูสับ ห่อเดียวนะคะ
พี่หมูกรอบหนึ่งนะ
ไปหมูสับหนึ่ง
เอาอะไรนะครับ
หมูกรอบผสมหมูสับ
น้องอะไรครับ
เก็บตังค์เลยเก็บตังค์เลย
น้องเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบ
ครับขอบคุณมากจ้ะ
ห่อด้วยนี่
นะใครวะ
ห่อนี้เท่าไหร่นะ
สามสิบบาทจ้ะ
นี่สามสิบบาทครับนี่สามสิบ
โอ้โหสามสิบบาทสองอย่าง
นี่แบ่งมาทางนี้สามคน
น้องเท่าไหร่จ๊ะสามสิบสามสิบบาท
คิวยาวเหยียดเลยนะครับทุกคน
ใครเอาหมูกรอบ
เอาละครับ
หมูกรอบ
ขอบคุณมากจ้ะใส่ถุงด้านหน้านะจ๊ะ
โอ้ย
แบ่งมาเลยพี่ใครอยากได้อะไร
เข้าไปทำไม
ให้หมูกรอบธรรมดาจ้ะ น้องอะไรจ๊ะธรรมดาห่อเดียวนะ ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
อะไรมาเลย อ่าได้เลย หมูกรอบสาม
ขอบคุณมากครับ
อันนี้หมูกรอบปะ ใช่ไหม
ไม่รู้ครับไม่ห่อไม่รู้
อันนี้หมูกรอบครับ
กรอบด้านหน้าเลย อันนี้หมูกรอบหมูกรอบเย็นเลยเนาะ
เกี่ยวลงด้วยนะ
มาเจ็ดสิบห้าจ่ายตังค์เลย
กรอบหนึ่งตับหนึ่งไข่ครับ
อันนี้หมูกรอบจ้ะ
สี่ห้าครับ ต่อพี่
ขอบคุณมากจ้ะพี่
หมูกรอบหนึ่ง
เอามานี่มาสั่งมาไป
ยี่สิบห้าบาท
เก็บตังค์
แล้วยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ขอบคุณมากจ้า
พี่ชายยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทครับ
กรอบสอง
เท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทนะ ไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ อยากจะน้ำเลยพี่
สามสองแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ หมูสับสองห่อจ้ะ
กลับบ้านเร็วนะครับวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ต่อครับ
ของสับสองห่อนะพี่
อะไรพี่ กรอบรวมอะไรครับ
หมูกรอบไม่พอนะครับ
กรอบรวมอะไรครับ
ทุกคนเอามาหมดแล้วนะ
ครับพี่นี่กะเพราหมูจ้ะ
กรอบผมสับ
ครับนี่
ใช่ เอาอะไรครับ
ข้าวพร้อมครับ
ปกติก็จะห่อละยี่สิบบาทนะครับ แต่เป็นหมูกรอบนี่เขาจะขายยี่สิบห้าบาท
สามสิบจ้า สามสิบรับตังค์
ถ้าเป็นสองอย่างนี่สามสิบบาทนะครับ
สามของเราเท่าไหร่จ๊ะ สามสิบบาทนะใช่ไหม
อือหือ
ยี่ห้าครับยี่ห้าบาท
คราวนี้อัดถ้วยกันแน่นๆเบิ่มๆเลยนะ
ด้านหลังครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ขวัญใจเขาเรียกว่าขวัญใจหนุ่มสาวโรงงานเลยนะครับร้านนี้
ขอบคุณมากครับ
นะ โอ้โห
ป้อมห่อจ้ะพี่ห่อเดียวนะจ๊ะ
ห่อเดียว
นี่ เรามาดูร่องรอยสุดท้ายนะทุกคน
ให้หมูสับอ่ะ
ครับขอบคุณมากเลยพี่
ใครโชคดีครับนี่อันสุดท้ายแล้ว
ครับ
นี่เหลือห่อสุดท้ายนะหรือว่าถ้าใครหรือว่าโชคดีนะอันนี้น่าจะมี
ของพี่เท่าไหร่จ๊ะสี่ห้า
อย่างอื่นเพิ่มนะครับ อืม
ตามสั่งให้ลงไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะได้ธรรมดาครับ
อะไรนะ
<laughs> ลูกค้าบอกเอาพิเศษแต่หมูกรอบเหลือแค่ธรรมดาแล้ว หมด
ของครับ
เรียบร้อยนะครับ โอ้โห
หายไปแล้ว
รับ
สามสิบบาทจ้ะลุงเอาหน้าดูนะ
โอ้นี่สามสิบบาทนะครับสองอย่าง
มานี่หนู
นี่นะ
วันนี้พี่ขออนุญาตเก็บนะ
โอ้เก็บถาดเรียบร้อย โอ้โห อะไรขายดีขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเดินหลบมาทางนี้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่สองถาดแล้วนะครับทุกคน
กรอบไก่น้องสามสิบ อะไรครับ
อืม
อันนี้เอาเท่าไหร่
ร้านญี่ปุ่นเรา
น้องสองห่อ สี่สิบบาทเก็บตังค์
ต่ออะไรนะ
อันนี้ของหมดเท่าไหร่นะพี่
อันนี้พิเศษนะ
อันนี้เหลือ
สามสิบบาทครับลุง
ยี่ห้าครับ
เหลือเป็นหมูสับนะครับ
อันนั้นสามสิบครับ อะไร
หมูสับห่อเดียว
ข้าวพะโล้ที่ยี่สิบบาทจ้ะพี่
ช้อนหาย
เรียบร้อยแล้วพี่
แล้วเป็นหมูสับอย่างนี้แค่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทพี่
หมูกรอบหมดแล้วใช่ไหม
กะเพราเป็ดก็ยี่สิบจ้ะ
หมดแล้วครับเหลือหมูสับกับเป็ดครับ
อ๋อนี่กะเพราเป็ด
เอาหมูสับ
เหลือเหลือสองอย่างแค่นี้ลูกค้า
คนรถก่อนหมูสับ
<laughs> วันนี้เอามาน้อยป่ะครับ
เอามาปกติครับ
เอามาปกติ
ครับ
โอ้โห
น้ำปลาไม่มีแล้ว
เอามาหมดเลยจ้ะพี่
โอ้ยไม่ทันเลย
โอ้ ไม่ทันเลย ลูกลูกค้าไม่ทันหมูกรอบใช่ไหม โอ้พรุ่งนี้มาใหม่นะครับ ต้องมาเร็วแล้ว โอ้โหหมดแล้ว
เดี๋ยวกะเพราหมูก็เป็ดจ้ะอันนี้กะเพราหมูใครจ๊ะ
หมูสับหยิบได้เลยครับ
ครับก่อนจ้ะ
ครับผม
ครับ
ต้องต้องเตรียมมาเยอะหน่อยนะ
เดี๋ยวหมูสับเป็ดครับ สับหยิบได้เลยพี่
ขอบคุณมากครับ
เอาสามห่อ สี่ห่อเลย
ครับพี่
โอ้
เรียบร้อยโดนเล่นแล้วล่ะพี่
<laughs> เรียบร้อยโดนเล่นแล้ว
สั่งลูกค้าสั่งก็ลืมไปแล้ว
กะเพราหมูเหลือไอ้ผมห่อนะ เอาเลยมาเสีย ห่อเดียวไม่ขายขายสองห่อ
ครับพี่ขอบคุณมากจ้ะ
แปดสิบบาทครับ
กิโลครับพี่หมูกรอบวันหนึ่ง
ห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโล
ครับ
โอ้โหเยอะนะ
ครับ
อือหือ
เอาอะไรนะพี่ใหญ่
เอาเป็ดหรือหมูนี่พี่
เอาอะไรก็ได้แปดสิบบาท
เอาเอาอะไรก็ได้อ่ะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ไม่มีขายครับลูกพี่
ข้าวเปล่า
<laughs> อะไรก็ได้ไม่มีขาย
เฮ้ยมึงพูดกับพี่เขยอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยผมขอโทษ
อ่า
เออ
หมวยป้าหรือเยอะไหมหมวย
เหลือดิ
ให้พี่หายหน่อยดิ
เอารวมแล้วพี่เหลือมา
วันนี้น้องส้มก็ไม่เดินผ่านซะด้วยจะให้น้องส้มกินฟรีซะหน่อย
เอาเอาเป็ดเอาเป็ดกับหมูกรอบให้ผมเลย <laughs> สุดท้ายแล้ว
ฮัลโหลครับ
เขาจะเอาอะไรเนี่ย
อืม
ต้องหมูสับอย่างเดียวแล้วเหรอ
อันนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ยี่สิบบาทครับ
หมดแล้วพี่ เหลือหมูสับอย่างเดียวพี่
อันนี้ยี่สิบบาท
โอ้ยคนรถหมูสับสามห่อ
หมูสับไม่พอแล้วพี่เหลือมาสามห่อสองห่อสามห่อพี่
ไม่ไม่ หมดแล้วหมดแล้วโอหมดหมด
อืม
หมดเลยพี่หมดแล้วพี่หมดแล้วผมมาสั่งหมดพอดีเลยพี่
หมดแล้ว
พอไหมลูกค้า
หมดแล้วครับ
ไม่ได้เลยพี่หมดแล้วพี่
หมดแล้วพี่
ครับไม่ได้เลยพี่ ครับครับโทษทีนะพี่
ไม่รู้ลูกค้าเอาอะไร
ครับ
<laughs> โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วเรียบร้อย
ได้ห่อหนึ่งไหม
ครับ ไม่ไม่กลับ รอกลับ
นี่เรียกว่าเป็นร้านแรกนะครับทุกคนนะที่ผมมารีวิวแล้วก็มาเจอเรียกว่า
ข้าวห่อ
หมดกันคาตากันอย่างนี้เลยกันจะๆอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
ก็
พี่หายอ่ะ
เอ้ยพี่โอ้โห
อ่า
เอาไปนี่พี่หายพี่
พี่
พี่กะเพราหมู
เออเดี๋ยวเอาลูกพี่อันนี้
นี่นะ
พี่อะไรจ๊ะพี่
ดีดีนะผมสั่งไว้แล้ว
อันนี้เป็ดกับหมูใช่ไหมพี่อย่างนั้นนะพี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
โอ้โหเลือกสองห่อ
อันนี้ห่อละยี่สิบใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่
โอ้โหถูกมาก
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ตังค์อีก
ผมผมได้แล้วนะครับนี่แต่แต่ผมไม่ได้หมูกรอบอ่ะ
ของพี่
<laughs> อืม
ครับขอบคุณมากครับพี่
โอเค อ่ะสุดท้ายพี่
ครับ
ยังไงถึงมาขายหมูกรอบเขาเนี่ย
มันผมว่ามัน คนเขาแบบราคามันสูงไงเขาจับต้องยากอะไรเงี้ยเราก็หาหมูที่มันถูกอะไรเงี้ยเป็น
พี่
อ๋อ
หมูสองชั้นของผมอ่ะ ครับแล้วคนก็จะชอบกินมันนุ่มครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
อืม โอ้โหหมดเร็วมากวันนี้ทำลายสถิติไหม
พี่หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่หาพวกยูทูบมาไวครับเดี๋ยวนี้ไวขึ้นเพราะลูกค้า
โอ้หมดไวขึ้น
หมดไวขึ้นครับ
ต้องต้องเพิ่มไหม
ผมว่าไม่ไม่ไหวแล้วพี่เอาปริมาณนี้ไง
แล้วจะใส่ยังไงอ่ะ
โอ้เหนื่อยเลยใช่ไหม
ครับเพราะสุขภาพไม่ค่อยดีไงพี่
อ๋อเป็นไรแล้วเนี่ย
ผมไม่ผ่าตัดหลังมาไงที่ว่านั่นนะ
โอ้แล้วก็ยืนผัดเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ ก็นี่เป็นอะไรเป็นครอบครัวใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นน้องครับอันนี้เป็นน้องนั่นแฟนผม
อ๋อเนาะ อ๋อนี่น้องน้องชายนะ
ไม่น้องครับน้อง
อ๋อน้องแล้วก็นั่นแฟนมาช่วยกันขาย นี่ลูกค้ามาเรียกว่าผิดหวังน้ำตามกันเลยหมดแล้ว
หมดแล้วพี่ หมดแล้วจ้ะ
นี่คิวยาวไม่เหลือแล้วนะครับทุกคน ก็ ผิดหวัง <laughs> ส่วนใหญ่ลูกค้านี่จะเรียกว่าอะไรนะจะเล็งหมูกรอบก่อนเลยใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับส่วนมากก็ลูกค้าประจำครับส่วนมากมากินก็มากินทุกวันประจำ
โอ้โห ห้าสิบโลนี่หมู หมูเป็นตัวเลยนะ
ครับ
โอ
แต่แต่ผมแบบทอดแล้วมันเหลือไม่ถึงนะครับผมยุบเยอะ
้
พอแบบเหลือประมาณเต็มที่ก็ยี่สิบห้าโลอะไรเงี้ยยุบเยอะมาก
อ๋อ โอ้ ไม่ทันจริงๆนะครับ อ่ะก็สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนนะครับ
นะ
คลิปหน้านะมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับผม ppfoodstory นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนคลิปนี้เก็บบรรยากาศได้เท่านี้จริงๆนะครับเพราะว่าหมดจริงๆนะครับหมดจริงๆเลยนะครับ
อันนี้เป็ดแพง
อุตส่าห์มาเร็วแล้วนะห้าโมง
ไอ้ที่ไหนกัน
ห้าโมงกว่ายังไม่ทันเลยนะครับอ่ะเจอกันใหม่ครับผมขอขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งครับ
เอาหยิบเลย เออ